สถานการณ์ชายแดนเนี่ย ก็คลี่คลายลงแล้วนะคะแต่ว่าชาวบ้านยังไม่ไว้วางใจกับสถานการณ์ที่อาจจะมีการปะทุขึ้นอีกนะคะโดยเฉพาะชายแดนด้านจังหวัดสุรินทร์เนี่ยชาวบ้านก็ยังคงวิตกกังวลกันอย่างมากทีเดียวนะคะหลายครอบครัวนั้นต้องเตรียมพร้อมรับสถานการณ์อยู่ตลอดเวลานะคะก็มีความหวั่นวิตกเพราะว่าเหตุการณ์ที่กัมพูชาอยู่ๆอยากยิงก็ยิงมานะอยากทำอะไรเขาก็ทำไปโดยที่เราไม่ได้ตั้งรับกับเขาเนี่ยนะคะก็เลยทำให้ชาวบ้านนั้นค่อนข้างหวาดระแวงทีเดียวค่ะที่สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาด้านปราสาทตาควายช่องกลางตำบลบักใดและปราสาทตาเมือนทมตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์แม้ว่าค่ำคืนที่ผ่านมาจะไม่มีเหตุปะทะกันนะคะแต่ว่าชาวบ้านก็ยังคงหวาดวิตกค่ะบางส่วนนั้นมีการเตรียมพร้อมโดยการกักตุนเสบียงแล้วก็เก็บข้าวเก็บของใส่กระเป๋าเอาไว้หากเกิดเหตุจะได้อพยพได้ทันทีขณะที่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านยังคงเตรียมพร้อมอพยพชาวบ้านออกจากพื้นที่ทันทีที่เกิดเหตุปะทะ ส่วนบรรยากาศที่วัดป่าเขาโต๊ะบ้านไทยสันติสุขตำบลบักใดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นพื้นที่ใกล้จุดปะทะบริเวณปราสาทตาควายก็มีทหารไทยที่ลาดตระเวนในจุดดังกล่าวนะคะแวะเวียนเข้าไปกราบขอพรพระครูพนมศรีลาจารย์เจ้าอาวาสวัดป่าเขาโต๊ะโดยแต่ละครั้งก็จะได้เครื่องรางของขลังติดไม้ติดมือกลับไปเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับทหารโดยผลจากการปะทะก็ยังทำให้พระพุทธรูปปางสมาธิภายในวัดนั้นได้รับความเสียหายไปด้วยค่ะนอกจากนี้ภายในวัดป่าเขาโต๊ะก็มีประชาชนจิตอาสาที่มาร่วมกันเปิดโรงทานทำอาหารเพื่อส่งไปให้แก่ทหารแนวหน้าโดยโรงงานแห่งนี้เป็นการร่วมกันออกแรงออกทุนทรัพย์ส่วนตัวจัดทำอาหารและเครื่องดื่มไปมอบให้กับพี่น้องทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ในแนวหน้านะเป็นโรงทานเป็นโรงทานแต่ต้องบอกว่าเป็นโรงงานเพราะว่าทำกันแบบไม่หยุดไม่หย่อนนะเพื่อส่งไปให้กับเจ้าหน้าที่ทหารที่อยู่แนวหน้าเพราะว่าก็มีข่าวมาว่าทหารเนี่ยบางท่านก็ไม่ได้กินข้าวเสบียงเข้าไปไม่ถึงเนี่ยนะคะชาวบ้านก็เลยต้องไปตั้งโรงทานเพื่อให้ มีการปรุงอาหารที่สุกใหม่ๆนะคะไปให้กับทหารเพราะถ้าปล่อยทิ้งไว้นี่ก็อาจจะทำให้ท้องเสียแล้วก็เกิดอันตรายกับทหารได้
ไม่